พี่ฟู มาแล้วฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty Mobile นะครับ และในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Battle Pass ในซีซั่น8 มาเรียบร้อยครับ โอ้โห ดูตัวละคร มันคุ้นๆนะ Oh my gosh เฮ้ย ใครวะน่ะ โอ้รถอะไรน่ะ เฮ้ย รถคันนี้เข้ามานี่อย่างเฟี้ยวเลยนะ ERROR 404 มาเลยครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ ตอนนี้ก็รูปลักษณ์อะไรได้เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันมีการอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ Battle Pass ที่เข้ามาใหม่นะครับ แน่นอนนะครับผมไม่พลาดแน่ๆ เพราะว่า Battle Pass เนี่ยมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการเติมเยอะอะไรเงี้ยแล้วของมันดีๆนะครับ บอกเลยว่า Battle Pass ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะครับ ไปไม่ต้องเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับจริงๆในวันนี้ผมก็ไปเล่นมาบ้างนะครับผมอัปเกรดเลเวลมาบ้างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะอัพไปถึงเลเวล 50 หรือเปล่านะครับเพราะว่าเลเวล 50 ต้องดูก่อนว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับในการเปิดเพียงวันเดียวหรือว่าผมคอยไปทำภารกิจอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับเช่นเคยครับรับชมคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับจะได้มีไฟ พลังงานนะครับผมในการใส่เดี่ยวใน rank ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะฮะถ้ากดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยจะชี้เป้าในไอเทมที่ผมชอบเท่านั้นนะครับมาครับเลเวล1นะฮะเลเวล1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Battle Pass ที่เติมมานะครับหรือว่าสายแบบ VIP ตามที่ทุกคนรู้นั่นแหละจะได้ของที่มัน ล็อกอยู่นะครับก็จะปลดล็อกในส่วนนี้ด้วยอย่างแรกที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือเจ้าตัวเฟนเนกนะครับซึ่งเอาตามตรงเลยนะว่ามันสวยมากๆนะครับจริงๆแล้วกระบอกนี้เนี่ยถือว่าเป็นกระบอกในรอบหลายซีซั่นเลยนะที่ผมชอบมากๆนะครับใน skin เริ่มแรกนะครับถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะมันเป็น skin เฟนเนกที่มันอย่างสวยอะ่ะเหมือนเราแบบว่า custom หรือว่าปรับแต่งปืนมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นลวดลายที่ผมบอกได้เลยว่ามัน rare มากๆนะครับก็ต้องรอให้มัน return มาสำหรับใครไม่ทันนะแต่ผมบอกไว้เลยว่าสำหรับ Battle Pass เนี่ยมันคุ้มมากๆนะครับผมใครที่อยากจะเก็บ skin นะครับระดับ Epic นะครับก็ต้อง Battle Pass นี่เลยนะครับถ้าไปเปิด Lucky Draw เนี่ยมันก็อาจจะเสียเยอะบ้างนะครับเพราะว่ามันก็แล้วแต่ดวงนะทุกคนก็ถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ skin นี้และปึ้งนะครับตัวละครตัวนี้เลยคือผมก็ เดาไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือตัวละครอะไรนะมันคุ้นๆอ่ะการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่แบบว่ามนุษย์คนแสดงเนี่ยผมจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับมดแดงอะไรอย่างนี้นะผมก็ดูบ้างนะในสมัยเด็กนะครับแต่ว่าอันนี้มันคุ้นมากๆเลยนะแต่ผมจำไม่ได้นะใครจำได้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยว่าหน้าตามันเหมือนอะไรอ๋อ ผมจำได้แล้วเหมือนผมเคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะที่มันจะเอาลูกแก้วใส่ในท้องอ่ะแล้วก็กดข้างหลังอ่ะมันคือการ์ตูนอะไรอ่ะแล้วเวลากดไปใช่ป่ะลูกแก้วก็จะมีโอ้โหแบบพลังอะไรอย่างเงี้ยพุ่งตรงออกไปข้างหน้าแต่ผมจำชื่อไม่ได้ถ้าตอนที่ผมตัดคลิปเนี่ยถ้าผมจำได้ผมจะมาใส่แล้วกันคืออย่างเหมือนเลยผมรู้แล้วผมคิดถึงอะไรผมคิดถึงเจ้าตัวไอ้หุ่นยนต์ปล่อยลูกแก้วนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับ DRH นะครับส่วนกระบอกนี้สำหรับผมก็ต้องบอกเลยว่าเฉยเฉยมากๆเลยครับเฉยๆเลยนะไม่ค่อยมี ลวดลายอะไรให้มันน่าดึงดูดนะครับแล้วก็จะมี Calling Card นะครับประจำซีซั่น8นะครับผมสำหรับสายเติม Battle Pass นะฮะแล้วคือต้องบอกเลยนะครับว่าการเติม Battle Pass เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของ 440 CP แล้วก็ 960 นะครับซึ่งในการเติม Battle Pass เนี่ยมันจะได้คุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่เติมแบบว่า 440 CP นะแล้วทุกคนเนี่ยสามารถเอาเงิน 440 CP นะครับมาซื้อ Battle Pass รอบเดียวทุกคนจะได้ทุกซีซั่นที่เกมมันเอา Battle Pass มานะครับแบบฟรีๆคล้ายๆกับทุกคนแบบว่ามี CP แค่ 440 ใช่ไหมทุกคนก็สามารถเปิด Battle Pass ได้ทุกซีซั่นเลยเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละเลเวลทุกคนเห็นไหมครับเลเวล2ก็จะได้ CP คืนมา 110 เลเวล7ก็จะคืนมา 20 นะครับเลเวล11 ก็จะคืนมา 20 อะไรเงี้ยคือพอรวมๆไปถึงเลเวล50 นะครับ CP มันจะกลับมา 440 CP เป๊ะๆนะครับถ้าทุกคนอดใจไหวในการเก็บ CP จุดนั้นไว้นะครับก็สามารถเก็บไปซื้อ Battle Pass ในรอบถัดไปได้แบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้ผมค่อนข้างงงนะครับ Counter Grenade นะคือเจ้าตัวระเบิดตัวนี้สำหรับใครหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้จักและมันมีแค่ในโหมด BR นะครับซึ่งมันเป็นระเบิดที่ปาไปแล้วมันจะระเบิดเป็นสะเก็ดเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันจะระเบิดเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับทุกคนก็ในจุดนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น skill ใน MP นะครับในจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันอันนี้ก็จะอยู่ในเลเวล8หรือเปล่าผมก็นับจากข้างหลังมาข้างหน้าหรือข้างหน้าน่าจะเลเวล7นะส่วนเลเวล10เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับก็นี่เลยฮะถือว่าสวยนะครับผมทุกคนไม่ใช่ไม่สวยนะแต่ว่าเสียดายตรงที่ลวดลายมันอาจจะไม่ได้ขยับนะครับเพราะว่าในข้างในตัวปืนมันเป็นลาวาใช่ป่ะถ้ามันขยับได้ผมคิดว่าน่าจะเฟี้ยวกว่านี้แต่ก็ได้เลยครับตามสไตล์ปืนระดับ epic นะครับมันก็จะ drop ลงมานิดนึงถ้ามันเฉิดฉายเกินเดี๋ยว Legend จะหวั่นไหวนะฮะก็เลเวล11นะครับนี่ฮะตัวละครโดมิโนนี่ฮะก็เป็นตัวละครแต่งตัวคล้ายๆกับ Ghost เลยนะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะจ๊ะคราวนี้ครับเลเวล15ก็เป็นชามนะครับเสียดายมันไม่ใกล้ไปกว่านี้แล้วอะแต่ว่าชามนี้สวยมากนะครับเป็นตัวต่อหรือแตนผมไม่แน่ใจจริงๆไม่กล้าเอาชามมาใส่ปืนเลยโหกลัวโดนต่อยนะครับเรามาดูท่าทางนะครับเลเวล19ฮะสำหรับซีซั่น8เป็นอะไรมาดูกันฟืบ วางแท่นเฮ้ย เล่นเหมือนการ์ตูนจริงนะเนี่ยฉายโฮโลแกรมแล้วก็เหมือนตรวจเมืองไม่มีอะไรเก็บ อ๋อเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างงี้เหรอเลเวล20ครับโฮเกอร์ฮะทุกคนเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่นะอุ้ยเดี๋ยวนะ มันแปลกๆนะ <laughs> มันแปลกๆนะ โอเค ไม่คิดแล้วกันออกแล้วส่วนต่อไปเลเวล 21 สำหรับสายฟรีไม่ต้องเติมก็สามารถรับได้นะครับสำหรับลูกซองใหม่ ผมบอกเลยว่าอย่างโกนะครับสำหรับปืนลูกซองออกัสนะครับคือเป็นลูกซองที่ค่อนข้างที่จะ สำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นลูกซองสายเล็งกับผมคิดว่าเจ้าตัวนี้อย่างเด็ด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเด็ดแบบไหนนะครับเลเวล 24 นะครับ นี่เฮ้ยสวยอะเนี่ย ดูปีกขยับดิโอ้โหไม่เหนื่อยบ้างวะนะสวยอะเนี่ยสำหรับผมผมชอบเลยนะส่วนต่อไปเลเวล 29 นะครับ ตัวละครซิมนะครับผมเขาเขียนว่าอะไรอะผมติดใจตัวละครตัวนี้จัดเลยทุกคนซิมใช้เวลาในการฝึกฝนตัวเองให้เป็นอาวุธรวดเร็วทรงพลังและแน่วแน่เออว่าถ้าสมมติว่าเล่นตัวละครตัวนี้เขายิงผมมันจะทะลุหรือเปล่าวะทุกคน หรือว่าโดนผมแล้วมัน จะเข้าหัวตายผมกลัวนั่นแหละ หัวใหญ่จัดเฮ้ย อันนี้สายฟรีนะครับ ได้เป็น NA45 สำหรับกระบอกนี้ผมคิดว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าลวดลายโอเคเลยนะ ใครที่สายฟรีอยากจะเก็บนะครับ ก็จะเป็นชามของสายฟรี เฮ้ยผมชอบนะ แต่เสียดายหมุดมันไม่ใช่หมุดทองนะครับ เวลาไปติดปืนมันจะไม่ค่อยเด่นนั่นเองนะทุกคน เลเวล 39 นะครับ LK 24นะสำหรับช่วงนี้ก็ LK 24 โคตรมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ skin ข้างในเป็นหินครับ โอ้มันจะไม่หนักเอาวะนะดี magazine ยังเป็นหินเลยอะแค่แบบครอบเฉยๆนะครับ แต่ว่าเป็นหินนะครับทุกคนเฮ้ยสวยว่ะ เอาเรื่องนะข้ามมาเลเวล 47 นะครับสำหรับชอปเปอร์ สำหรับผมก็เฉยๆอีกแล้วนะครับลวดลายอาจจะไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเป็นแนวสีทรายอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเลเวล 48 ครับ เป็นกระเป๋านะครับ นี่เลย สำหรับใครที่เป็นสายกระเป๋านะครับ ควรที่จะเก็บนะจ๊ะ อย่างเฟี้ยวบอกเลย ICR 1 ก็เฟี้ยวอยู่ครับ พอลวดลายแบบนี้มาอยู่ใน ICR 1 ผมคิดว่ามันสวยอยู่นะ ดูดิ มันไม่ใช่แหละเมื่อกี้ อันนี้มันคือเลเวล 50 นี่หว่าทุกคนผมอาจจะพูดผิดนะครับ มันนับลงมานี่เอง ก็เลเวล 50 ได้ปืนออกัสนะครับผมในระดับ Epic นะครับ ขอดูใกล้ๆหน่อยเป็นไม้นะครับ เออว่ะ ผมคิดว่ารายละเอียดมันดีมากๆเลยนะสำหรับผมผมชอบเลยเนี่ย วันนี้จะเลเวล 50 ภายในวันเดียวอีกปะเนี่ย อันนี้ก็ตัวละครนะครับเลเวล 50 นะครับ The Iron Monk ตัวละครตัวนี้ โห มันหนักคอปะเนี่ยประคำหรือระเบิดวะเนี่ย มีมีดด้วยโห นักบวชยังไงวะเนี่ย ก็ Striker นะครับ รวมถึงปืนพกใหม่ด้วย แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมมาติดตรงที่ผมชอบ skin ของออกัสในเลเวล 50 เนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการซื้อ Battle Pass นะครับมันก็จะมี 2 โหมดอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมแบบคุ้มๆก็ 440 CP นะครับ แล้วก็ไหลไปแบบหลายๆ Battle Pass ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่า 960 ด้วยนะครับ ของเลื่อนขั้นทันที 12 ขั้นของ 960 CP เนี่ยมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อที่ทุกคนขี้เกียจเล่นนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีของแบบว่ารางวัลเฉพาะของ Battle Pass Premium ด้วยนะครับ นี่ฮะก็จะมี เคียว ร่ม อวตารกรอบรูปเฮ้ยกรอบรูปที่เฟี้ยวอยู่ก็ calling card นะครับประมาณนี้เลย เฮ้ย เป็น 8 บิตด้วยนะทุกคน แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Battle Pass ของ Ground Force นั่นเองนะครับ คือการที่เรามาซื้อ Ground Force นะครับ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะเพิ่มโบนัส EXP ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ย 10% นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นแล้วแบบอยากจะเอาของแต่งเยอะๆ ปืนเยอะๆเนี่ย อยากจะไต่เลเวลของตัวละครให้สูงนะครับเจ้าตัว Ground Force เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการเปิดกล่องนะครับ ก็จะได้ส่วนลด 50% เมื่อเปิดกล่อง 10 กล่องจำนวน 3 ครั้งต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็ลด 50% ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีคูปองส่วนลดสำหรับกล่อง แล้วก็ Lucky Box นะครับ แล้วก็ Lucky Draw ด้วยนะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะครับ เปิดมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ส่วนลดนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเปิดกล่องฟรีด้วยนะครับ แล้วรวมถึงก็จะมีตัวละครนะครับ นี่เลยตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปืนนะครับ น่าจะเป็นลาป้านะครับ นี่ครับผมเฟี้ยวๆเลยทุกคน อันนี้ถือว่า rare นะครับ ในจุดนี้ตัวละครกับปืนเนี่ย rare นะ เพราะว่ามันอาจจะกลับมายากนะครับสำหรับ Ground Force นะครับผม ในการเปิด Ground Force นะครับ เราเปิดไปแล้ว 1,000 CP เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะได้ Battle Pass แบบ VIP ไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ 440 หรือว่า 960 ก็ได้นะครับ มันก็จะได้ของที่มันล็อกนะครับ แต่ว่า Ground Force เนี่ยผมจะซื้อนะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้แบบส่วนลดเปิดกล่องอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมรีวิวบ่อยนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับ ก็ผมจะซื้อไป 1,000 CP นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆแบบผมนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับนั่นนอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาครับ ก็กาวฟอนต์ไปเลยนะครับ 1,000 CP ปัง เรียบร้อยฮะโหยเปิดกาวฟอนต์ให้ชมก่อนเลย ประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ตัวละครนะครับ ตัวละครคนหรือหุ่นยนต์วะเนี่ย น่าจะหุ่นยนต์นะเนี่ยปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นของนะครับที่เปิด Battle Pass แบบVIP นั่นเองนะครับ นี่เลย จัดไป นี่ฮะตัวละคร คอแบบอย่างเท่อะตัวละครนี้ต้องอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นปะเซซุเมะบาชิเซซุเมะบาชิปะ <laughs> แล้วก็ DRH นะครับ Calling Card ไป ยาวๆเลยกันอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็ถ้าจะให้คุ้มนะครับ ผมก็จะเก็บของรางวัลเฉพาะ Battle Pass Premium ด้วยนะครับ อ้าว มันก็จะมีส่วนลดแล้วเหลือแค่ 520 นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าส่วนลดมันเพราะอะไร มันอาจจะเพิ่มขั้นมา 12 ขั้น แต่ว่าเราทำภารกิจไปแล้ว ไม่ใช่ฮะ ขึ้นไปเหมือนเดิมเลย อ๋อ แต่ว่าช่วง Battle Pass ช่วงก่อนนี่มันไม่ลดให้นะ น่าจะซื้อกาฟอสไปแล้วเนี่ย เราได้แบบพรีเมียมไปแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบได้ส่วนลดนะครับ นี่เลย อะไรนะผมลืมนะ SKS Termino ฮะ วันนี้ผมน่าจะมารีวิวแบบตัวปืนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของ skin ด้วยอีกเล็กน้อยนะ นี่ครับเป็นของ Battle Pass Premium นะครับ คือของมารีวิวเยอะมากอะผมก็กลัวคลิปมันจะยาวนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมอัพมาใกล้จะถึงเลเวล15 แล้ว ผมคิดว่าผมจะไปให้สุดเลย แล้วก็ผมนะครับมี บัตร Battle Pass นะครับ นี่ได้มาจากกิจกรรมนะครับ เลื่อนขั้นไป 12 ขั้น ปัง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 ใช้หมดเลยนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่เลเวล 20 กว่านะ แล้วผมก็จะอัพต่อนะ ล้มเหลวในการใช้งาน เพราะหมดแล้วไง โอเค ไปเลเวล 26 เรียบร้อยนะครับ นี่เลย ท่าทางครับ โห เอาไปไกลๆที่ปืนเนี้ย ออกไป โอเค แล้วก็เฟรมนะครับ ซื้อแน่นอน ทีนี้ตอนนี้ก็จะซื้อไปพานะครับ อัพไปถึงเลเวล 50 นะครับ เพิ่มมาอีก 24 เลเวล ใช้ CP ไปอีก 2,592 นะครับ จำให้ขึ้นใจ ไปเลยวันเดียวเลเวล 50 อีกแล้ว ผมนี่ไม่หลาบไม่จำจริงๆ อยากรีวิว skin ให้ทุกคนไง ผมก็จะข้ามไปช่วงเปิดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเซตปืนเลยแล้วกันทุกคนไปมาครับ เดี๋ยวตัวละครเดี๋ยวเรามาดูกันข้างนอกดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยนะทุกคน คือถ้าไปดูข้างในนะมันก็แบบหลายตัวมากๆนะครับ รายละเอียดของตัวนี้สำหรับผมแล้วคือโคตรหนาตัวโคตรใหญ่เลยครับ แล้วก็ปืนลืมชื่อปืน ออกัสนะครับผมนี่เลยโคตรเท่ครับคน แล้วก็พี่ซิมหรือว่าพี่ฟูของเรานะครับ นี่เลยหน้าดำคล้ำเครียดนะครับผมโอ้โคตรเท่มีกระบองติดหลังด้วยทุกคนตัวนี้ไปเล่นก็น่าจะฮาอยู่นะสำหรับตัวนี้ และตัวที่ผมน่าจะชอบที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองโอ้โห ดูข้างหลังครับอ๋อโคตรเท่เท่เกินไปดูดีทุกคนโอ้โหแต่ว่าตัวมันอ้วนๆอยู่นะ แต่สำหรับผมแล้วผมชอบมากสำหรับตัวนี้ แล้วนี่นะครับสำหรับตัวละครกาฟอร์สนะครับผมโหเหมาะกับเฟนิกกระบอกคู่มากๆนะ ผมนี่อย่างชอบเลย มาเดี๋ยวผมจะปรับภาพสุดแล้วก็ไปลองใช้เจ้าตัวปืนทุกกระบอกกันดีกว่านะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ let's go ครับเดี๋ยวเรามาดู skin ก่อนดีกว่าเอ้ย อะไร ไปดู skin กันก่อนดีกว่านะครับ นี่คือ skin ปืนระดับ Epic Level 50นะครับของ Battle Pass โอ้โห เดี๋ยวนะนี่แบบยังไม่ได้โชว์การเล่นเลยนะแต่ว่านี่ครับ skin ปืนของเขา โอ้โหไอ้บอท นี่ครับ โอ้โหพระเจ้าอย่างสวยครับทุกคน คือผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยจะแยกคลิปนะครับในการเล่น skin ปืนนี้ ผมยิงไม่ค่อยเจอ แต่ว่าสำหรับ skin ปืนนี้หรือว่าปืนไม่ใช่ skin นะครับผมคิดว่าปืนนี้โกงมากเลยนะ ดูดิ โอ้โหยิงแบบโคตรไกลอ่ะอย่างกับ snipe อ่ะ แต่นี่ผมปรับปุ่มแบบเล็กมากนะผมก็เลยกดไม่ค่อยโดนนะทุกคน โอ้โหอย่างสวยครับเดี๋ยวอีกคลิปนะครับก็จะเป็นคลิปแยกของปืนเจ้าตัวนี้เลยนะแต่ว่ารอหน่อยนะทุกคน คือผมขอใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับในการ ลองฝึกใช้นะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะลงคลิปวันนี้นะครับ2คลิปเลยนะสำหรับปืนนี้มาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปืนเลยดีกว่านะครับแล้วนี่คือเฟนเนกครับเดี๋ยวขอยิงก่อนนะ โอ้โหลั่น คือเฟนเนกได้เท่อยู่แล้วนะครับผมทุกคนดูดิครับโอ้โห เฟนเนกโคตรสวยอ่ะ สวยจริง สวยเกินอ่ะ โอ้โห สุดจัด ผมค่อนข้างชอบตัวเฟนเนกมากๆเลยนะทุกคนมันสวยจริงนะเนี่ยใครที่เป็นสายเฟนเนกน่าจะชอบนะสำหรับ skin นี้ดูดิ โห เท่อะ ปาล์ม ปาล์มโอ้ยโคตรเท่โคตรหล่อ โอ้โห อย่างเฟี้ยว มันจะมาอีกแล้วปะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เฟนเนกนี่มันเถื่อนจริงๆถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ก็ตามนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิมนะครับ นี่ผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกกระบอกเลยแล้วกันนะครับนี่คือ LK 24นะครับผมทุกคน เห็นไหมคือ skin เนี้ยมันเป็นหินนะครับขอยิงก่อนนะ โอเค นี่ครับ พอมาดูในตัวเกม texture ของหินผมรู้สึกว่ามัน drop ลงไปอีกนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ โคตรสวยอ่ะดูดิโอ้โหพระเจ้า LK 24 ช่วงนี้ก็อย่างโหดเลยนะใครที่อยากจะไต่ rank แล้วก็ ใช้ปืน LK 24 ไปดูของแต่งที่ผมเคยสอนแต่งได้นะครับ นี่เลย อย่างแจมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับเรื่องของ ลูกซองใหม่ skin ต่างๆของใน Battle Pass นะครับอาจจะมีอะไรตกหล่นบ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้เรื่องของตัวละครแล้วก็อยากจะได้เรื่องของ skin ปืนน่ะสุดแล้วแหละ skin ปืนก็ผมก็รีวิวได้ประมาณนี้แล้วนะครับในเรื่องของแต่งปืนใหม่นะครับผมออกัสเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการทดสอบแล้วก็ลองใช้ดูดีครับดูดิ แค่นี้แบบก็รู้แล้วว่ามันโกงขนาดไหนเดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกแล้วก็จะไปลง rank จริงๆให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าควรจะแต่งแบบไหนแล้วก็ใช้ของแต่งประมาณไหนในการเล่นนะครับโอ้โหกระอักโอ้โหดูดิ โอ้โหอย่างโกงผมบอกเลยว่าโดน nerf แน่ๆนะครับ โอ้โหกดยิงไม่ออก นี่ล่ะ
Objective almost complete. Keep it up.
โอ้ยเดี๋ยวผมขอ sample ให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะปรับ loadout คืนก่อนแล้วกัน โอเค มาครับโอ้โหกระสุนมี15นัดเลยนะไม่ธรรมดาเนี่ย
Keep fighting.
โหดูดิ เฮ้ยแต่ว่ามัน ความการ delay เมื่อวิ่งยิงก็ถือว่าแบบน้อยอยู่นะ ผมต้องไปฝึกเป้ามานิดนึงอ่ะแล้วก็จังหวะยิงอ่ะดูดิ
Chopper gunner is ready to deploy.
โอ้ยผมว่าโกงนะเนี่ย จังหวะยิงผมอาจจะแปลกๆอยู่นะ แต่ว่าโกงกว่า Marksman อะเอาจริง การเล่นนี่แบบคล้ายกับ Marksman เลยนะแต่ว่าผมคิดว่าความโกงมันโกงยิ่งกว่า Marksman อีกนะคือปกติแล้วใช่ไหมเวลาเราเล่นลูกซองอ่ะมันก็จะยิงแบบไม่เล็งใช่ไหมครับเพราะว่าระยะของมันน้อยนะลูกซองแต่ว่าถ้าเจอเจ้ากระบอกนี้แล้วก็ แต่ว่าเรื่องของการ delay เมื่อวิ่งยิงก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะยิงเดี๋ยวไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ในการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแล้วก็ skin ปืนนะครับเดี๋ยวขอไปตัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะรีบทำการทำคลิปของปืนเจ้าตัวออกัสแล้วนะครับรอรับชมได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้าสวัสดีครับ